สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะฮะกับงานกาแฟที่ชื่อว่า Summer Coffee Camp ใน keyword ของคำนี้ที่ไม่มาไม่ได้ครับผมก็คือมีทั้งคำว่า Coffee แล้วก็มีคำว่า Camp นะฮะก็เลยจำเป็นต้องมากันเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับผมเป็นการรายงานข่าวแบบสั้นๆง่ายๆรวดเร็วนะครับ เปิดมาก็ น่ากินเลยทีเดียว นี่ถ้าเห็นมาแต่ไกลร้านนี้นะครับอยากเจอน้องคนนี้มานานแล้ว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ได้เจอสักทีนะ
ในที่สุดเนาะ
ใช่
<laughs> วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ผมกดไปสามสิบกว่าทีเนี่ย
สามสิบกว่าแล้วเหรอ
แขนจะขาดพี่
<laughs>
ก็ดีครับสนุกดีพี่
สวัสดีครับ
ครับ โลโก้กาแฟโบนี่ครับผม เป็นกาแฟคั่วกลางคั่วเข้มครับผม ถ้าชอบแบบตื่นเต็มตาบูดีได้เลยครับ
อืม โอเคครับขอบคุณครับ นี่ร้านนี้นี่ ถึงตายนะครับ กับอุปกรณ์ของเขา อันนี้คือเฮ่คอฟฟี่ก็มานะครับสวัสดีครับ อืมเฮ่คอฟฟี่ก็มานะครับ อือหือ ดูการตกแต่งของร้านนี้นะครับ เฮ้ย นั่น แผ่นหลังไวๆของสองคนนั้น กาแฟเก้าดอย มาดูคนคุ้นเคยของเรานะฮะจุดประสงค์ที่มางานนี้นะครับ ร้านนี้มีเบียร์ไหมครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่หลังอยู่หลังร้านอยู่หลังร้าน
อายุอยู่หลังร้าน โอ้โหสวัสดีฮะ
ไหนบอกอยู่ใต้
เพิ่งขึ้นมาเมื่อวาน
ไม่ทาลิปเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นเป็นงี้แล้วนี่
มาวันนี้อะไรดีครับ
อืม
อะไรดี
มีไฮเนเก้นไหมครับอ๋อ
โอ้โหเดี๋ยวรีบเปิดเลยเนี่ย
อ๋อ พี่เบนซ์ ต้องลองชิมของพี่เล็กแล้วล่ะเพราะว่าดีมากนะครับ เอาไหนดี
ขอเคลียร์บาร์กันนะเมื่อกี้ทำแล้วเถอะมือไม้สั่นไปหมดเลย ดูดิ
<laughs> ระดับนี้มีมือสั่นด้วยเหรอพี่
เลอะเทอะ สั่นไงหิวข้าว
อันนี้มีความอันนี้มีความน่ารักแต่ไม่รู้ว่ายังไงนะ
แชมป์กินเลยดีครับ
แล้วลองพี่เล็กก่อนดิ
หมายถึงว่า อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอ
อะไรนะ
้
นี่งานนี้นี่พี่เล็กใส่ใส่
แต่มงกุฎ
มงกุฎเออ
เป็นข้อกลางนะ
ใส่มง
อ๋อไม่เอาสิแล้วก็เอาขั้วอ่อน
พี่พี่เล็กมีแบบ พี่เล็กมีข้ออ่อนบอก
ให้พี่เล็กแนะนำแบบใสๆสว่างสว่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใสใสสว่างสว่าง
เด็กแนะนำตัวเอง
ไว้ไปก็ต้องเป็นตัวนี้ฮะใสใสสว่าง
อ๋อโอเค
จะออกเป็นโทน lemon honey อะไรประมาณนี้
อ่า
อ่าได้ได้ลองลองตัวนี้ออกแบบวันวาเลนไทน์
สว่างสว่าง
นี่เครื่องอาจารย์เกเก้นี่ครับ
เชื่องจางเกเก้มาเล่นไหมเล่นได้นะ
ขอถามความรู้สึกจริงครับเป็นไงบ้างฮะแบบไม่ต้อง
เอ้ยมันแจ๋วมาก
<laughs> โอ้นี่มันสคริปต์เลยนี่
<laughs>
นะคะที่ นะคะที่แคมป์ นะคะที่บอกเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะสำหรับหลายๆท่านค่ะที่นะคะยังไม่ได้แวะนะคะเข้ามาภายในงานค่ะนะคะเดินเข้ามาแล้วนะคะเลือกนะคะที่สินค้าค่ะภายในศูนย์การค้านะคะจะแจกได้จริงๆนะคะจากการที่ทำโรงงาน แล้วก็ทุกท่านค่ะนะคะแวะเข้ามานะคะเลือกนะคะนะคะภายในงานกาแฟกันก่อนซึ่งวันนี้นะคะถือว่าได้รับ ยังไงก็แวะเข้ามานะคะได้เลยแล้วก็ นะคะเย็นๆแบบนี้
อั้นไปหน่อยนะ
ลองแวะเข้ามาภายในงานกันก่อนนะคะเริ่มต้นค่ะนะคะสำหรับนะคะ
อันไปหน่อยนะ ทุกคนครับนี่คือฝีมือจริงๆของพี่เล็กเขานะครับ
ค่ะร้านแรกกันก่อนนะคะซึ่งจะอยู่บริเวณโซนด้านหน้านะคะงานของเรานี้นั่นเอง
เป็นที่เครื่องพี่ไม่ใช่ฝีมือเรามันเป็นเครื่อง
เฮ้ยเครื่องเครื่องมันดีอยู่
จากนะคะ
อ๋อ
แล้ว
ทางร้านโอเวอร์บลูค่ะกาแฟพิเศษนะคะเป็น
อ๋ออ๋อ แล้วแล้ว
งานนี้รวมไปถึงค่ะนะคะพิเศษ
พ่อเป็นไงบ้างนี่ไปกี่แก้วแล้ววันนี้
โอ้วันนี้เหรอ
มากๆก็จะมีเป็นกาแฟค่ะสายพันธุ์นะคะที่หาดื่มได้
น่าจะเกือบพันแก้วแล้วครับ
โอ้โห
ยากเราก็มีให้คุณค่ะนะคะได้เลือกดื่มด้วยอย่างเช่นสายพันธุ์ค่ะ
เราไม่ต้องซื้อแล้วไปแล้ว ได้ลูกค้าเยอะ
เรื่อยๆครับผม
เคอิชา
ไหมพี่
มันก็เรื่อยๆครับมันเนื่องจากมันเป็นวันแรกมั้งคนเลยยังแบบยังไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่
นะคะวันนี้ก็สามารถค่ะนะคะมาลองดื่มนะคะลองชิมได้เลยแล้วก็ยังมีเมนูพิเศษใน
อ๋อ นี่เขามานั่งทำอะไรครับที่นี่เนี่ยเขานั่ง
เมนูค่ะ dirty
ทำงาน
ทำงาน
นะ
ทำงานทุกที่
นะครับ
คะที่ท่านค่ะได้นะคะ
ทุกที่คือที่ทำงาน
อ๋อ
เลือกนะคะดื่มด้วยนี่แหละค่ะตอนนี้นะคะทางเจ้าของร้านก็
เหงาตามมาด้วย
นะคะนั่งดื่มนะคะให้คุณค่ะ
หอมนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ได้นะคะเลือกดื่มยังไงก็แวะนะคะเข้ามาเลือกนะคะดื่มนะคะได้เลยเนาะยังไง
บอกบอกตามตรงนะตามตรงนะ
อร่อยอร่อยค่ะอร่อย
ก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วยค่ะนะคะแล้วก็เรียก เป็นซึ่งบอกได้เลยว่านะคะสอนตั้งแต่ขั้น
กินเบียร์ครับคุณ
แอบแอบกิน
ตอนแรกเลยค่ะจนกว่าคุณจะเปิดร้านได้
อย่าไปบอกคนอื่นเขาสิ
แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะเกี่ยวกับนะคะ ทานกาแฟ
อันนี้อันนี้คืออะไรนะ
อร่อยอร่อยแล้วแล้วก็ทางร้านเนี่ยมีใบ cer ด้วย
เป็นตัว blend ครับผม เป็นเอทิกับเอสโค
จากมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทย
เฮ้ย ขอดริปเย็นได้ป่ะ
ใบรับรองเกษตรอินทรีย์นะคะแบบมีส่วนร่วมค่ะมีใบ
ดู
cer เรียบร้อยแล้วนะ
อาจารย์โชคครับ
เดี๋ยวพี่เล็กเขาจะให้ตัวลำไรวะกับพึ่ง
คะการันตีได้เลย นะคะของแท้ของดี
เพิ่ง
พึ่ง
เพิ่ง
มา
มือ
มา
มา
โดยตรงค่ะนะคะชิมได้อยาก
เอาไปให้ชิม
อ๋อ
กำลังมากำลังมา
ชิมโปรโมชั่นไหน
ขอบคุณครับ
เพิ่งคั่ว
ยินดีเลยค่ะวันนี้หลาก
เพิ่งคั่วอันนี้เพิ่งมา
เพิ่งมา
หลายดอยจริงๆค่ะนะคะรวมไว้ให้ทุกท่านได้ริมลองกับนะคะความเข้มข้นแล้วก็
เพิ่งมาเพิ่งคั่ว
มาดูอาจารย์โชคกันบ้างนะฮะ
ความอร่อยกันแล้วนะคะมาตามสำหรับนะคะอีกหนึ่งร้านเด็ดมุมด้านนี้กันต่อเลย
ลูกศิษย์ชอบเป็นร้อย
กาแฟเก้าดอยนี
คนเกลียดอะครั่บ
นะคะไม่ต้องขับรถไปดอยค่ะเช่นเดียวกัน
คนเกลียดเป็นล้าน
ผมไม่
วันนี้นะคะทางร้านกาแฟเก้าดอยเรารวบรวม
ไม่กล้าตอบเลย
กาแฟเก้าดอยนะคะที่ค่ะได้มีการนะคะ คุณภาพนิยมกาแฟดี จากนะคะปางขอนนะคะเลือกได้
ต้องใช้น้ำเก้าสิบสองอ่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีโถดิฟนะคะ
ใช่
อ๋อ
จะจำหน่ายด้วยแล้วก็ยังมีเป็น
พอมันมี เมล็ดไทยด้วยอ่ะ
ชาดอกเก๊กฮวยนะคะทางเลือดมังกรนะคะให้คุณค่ะได้ซื้อนะคะอีกนอกจากคือ
เลยต้องแบบไปร้อนหน่อย
นะคะชาดอกเก๊กฮวยชาดอก นี้
โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือคลิปอัปเดตข่าวสั้นๆ ในการช่วยบอกต่อกิจกรรมเล็กๆ น่ารักๆของสายแล้วเรานะครับ ใครที่มาช้อปปิ้งหรือมีเป้าหมายจะมาห้างอยู่แล้ว ก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนร้านที่น่ารักเหล่านี้นะครับผม กับงาน Summer Coffee Camp ภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ ณ ลาน Work and Play ชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลพระรามเก้า ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ